สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมขอนำเอาบทความจากคุณสันติสุขมะโรงศรี อ่านระหว่างบรรทัดมานำเสนอครับ ประธานสภาและนายกเพื่อบั่นเซาะสถาบัน วันอังคารที่ 4 กรกฎาคม 2566 ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณาเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนั้นคาดว่าสัปดาห์ถัดไปก็จะนัดประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาเห็นชอบบุคคลที่สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป กล่าวได้ว่า ช่วงเวลานี้คือ 7 วันอันตรายกำหนดอนาคตของประเทศไทย ใครจะเป็นประธานรัฐสภาผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีผู้นำฝ่ายบริหาร ประเทศไทยจะถูกนำพาไปในทิศทางใด ในสภาวะภูมิรัฐศาสตร์โลกกำลังแหลมคม การเมืองในประเทศก็มีกลุ่มบุคคลพยายามปั่นเซาะบ่อนทำลายสั่นคลอนสถาบันพระมหากษัตริย์ ปลุกปั่นเยาวชนให้ด้อยค่าชิงชังรากเหง้าความเป็นมาและสถาบันสำคัญของประเทศ ยุยงแบ่งแยกประเทศชาติและประชาชน พยายามจะแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายที่คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนลบล้างความผิดให้คนที่จาบจ้วงล่วงละเมิดพระมหากษัตริย์รุนแรง 1. กรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกประกาศจะเดินหน้าแก้มาตรา 112 นายพิธากล่าวว่าหากมี ถ้าไม่ได้รับความเห็นชอบเป็นนายกเนื่องจากจะเดินหน้าแก้ 112 เป็นเรื่องน่ากังวลใจเพราะถือเป็นการนำเสียงของประชาชนปะทะกับสถาบันโดยตรงไม่เหมาะสมและอันตรายดังนั้นอย่านำเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างอีกเลย เห็นว่า นายพิธาต่างหากที่กำลังจะนำเสียงประชาชนไปชนกับสถาบัน สถาบันไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย คนที่จะเป็นผู้นำประเทศผู้นำรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรี จะต้องเป็นตัวแทนของประชาชนคนไทยทั้งประเทศต้องจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องรับฟังเสียงของคนทั้งประเทศมิใช่อ้างเสียงของคนกลุ่มหนึ่งแล้วจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ทำตามความต้องการของตนเองและพวกพ้องโดยไม่รับฟังเสียงของคนไทยทั้งประเทศ เสียงประชาชนที่สนับสนุนการแก้มาตรา 112 คือเสียงข้างน้อยในประเทศไทยเพราะแม้แต่ในพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลส่วนใหญ่ก็ไม่เอาด้วย จึงไม่สามารถใส่ใน MOU แม้แต่คนที่เลือกพรรคก้าวไกล 14 ล้านเสียงก็ไม่ใช่ทุกคนที่สนับสนุน คนจำนวนมากเลือกเพราะเหตุผลอื่นๆอาทิ ภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่เบี้ยคนชรา 3,000 บาทค่าแรงขั้นต่ำทันที 450 บาท อีกทั้งถูกทำให้เข้าใจผิดว่าการแก้มาตรา 112 แก้เพื่อให้สถาบันมั่นคงสถาพรแต่แท้จริงเป็นการแก้เพื่อลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์เปิดช่องให้คนจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันได้โดยไม่ต้องรับโทษหรือได้รับโทษน้อยลง 2. พรรคก้าวไกลเคยเสนอร่างแก้ไขมาตรา 112 ในสมัยที่แล้วแต่ไม่ได้รับการบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ประธานสภาผู้แทนราษฎรยุคที่แล้วพิจารณาว่าอาจขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 6 จึงไม่บรรจุเข้าระเบียบวาระ สำนักการประชุมให้ความเห็นทางกฎหมายสรุปได้ว่า ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนื่องจากมีบทยกเว้นความผิดกับบทยกเว้นโทษกรณีถ้าเป็นการติชมแสดงความเห็นหรือแสดงข้อความใดโดยสุจริตเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะ ถ้าผู้ถูกกล่าวหาพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนั้นเป็นความจริงผู้นั้นไม่ต้องรับโทษแต่ห้ามมิให้พิสูจน์ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ส่วนพระองค์และการพิสูจน์ไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน บทบัญญัติยกเว้นความรับผิดกับการยกเว้นโทษดังกล่าวนี้เห็นว่าน่าจะขัดกับมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญ 3. ประการสำคัญสำนักการประชุมอ้างอิงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2562 และ 28 ถึง 29/2555 ประกอบความเห็นทางกฎหมายด้วย คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 28-29/2555 กล่าวถึงความสำคัญในการดำรงอยู่ของมาตรา 112 บางตอนระบุว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้บัญญัติให้องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะที่ผู้ใดจะละเมิดมิได้ จะกล่าวหาหรือฟ้องร้องในทางใดๆมิได้และด้วยพระเกียรติคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการผดุงไว้ซึ่งเกียรติยศของประเทศและรักษาคุณลักษณะประการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงมีความชอบธรรมที่ต้องมีกฎหมายคุ้มครองมิให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์ อันหนึ่ง มาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญาซึ่งกำหนดลักษณะความผิดเป็นพิเศษเพื่อคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งการกระทำความผิดดังกล่าวย่อมก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ เพราะพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักของการปกครองระบอบประชาธิปไตย มาตราดังกล่าวจึงเป็นบทบัญญัติเพื่อการรักษาความมั่นคงของรัฐหรือเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนตามมาตรา 45 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอันเป็นเงื่อนไขแห่งการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เพื่อพิทักษ์ปกป้องพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มิให้ถูกล่วงละเมิดโดยการหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายได้โดยง่ายจึงไม่มีการบัญญัติยกเว้นเหตุแห่งความผิดหรือยกเว้นโทษไว้ ส่วนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2562 คือคำวินิจฉัยยุบพรรคไทยรักษาชาตินั่นเอง 4. เมื่อพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขมาตรา 112 ไม่สำเร็จโดยรู้หรือควรรู้ว่ามีเนื้อหาส่อขัดรัฐธรรมนูญร้ายแรง แต่ก็หานำพาไม่โดยไม่แก้ไขร่างแล้วเสนอประธานสภาในขณะนั้นอีก ในการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลร่วมกับคณะก้าวหน้าได้นำประเด็นแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 มาใช้หาเสียงทางการเมืองพ่วงไปกับนโยบายลดแลกแจกแถมอื่นๆอาทิเบี้ยสูงวัย 3,000 บาทค่าแรง 450 บาทต่อวันเงินเด็ก ส่อเจตนามุ่งหวังได้คะแนนเสียงจากประชาชนไปเป็นแรงกดดันทางการเมืองนั่นเอง 5. หลังเลือกตั้งเมื่อได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่สามารถใส่เรื่องแก้ไข 112 นิรโทษคดี 112 ไว้ใน MOU เพราะเสียงข้างมากที่แท้จริงไม่เอาด้วย พรรคก้าวไกลก็เปิดเผยเองว่าจะต้องได้เก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นคนของพรรคตนเพื่อจะได้เสนอกฎหมายต่างๆของพรรคก้าวไกลเข้าสู่สภาโดยสะดวกนั่นรวมถึงร่างแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ร่างกฎหมายนิรโทษคดีการเมืองรวมผู้กระทำผิด 112 ด้วย 6. สวคำนูนสิทธิสมานเปิดเผยว่าความเห็นทางกฎหมายของสำนักการประชุมสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี 2564 มีความสำคัญมากมาจนถึงวันนี้เพราะมีผู้ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดขอให้ส่งความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยสั่งการให้พรรคก้าวไกลยกเลิกการเสนอแก้ไขมาตรา 112 เพราะมีลักษณะเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างระบอบการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 อัยการสูงสุดได้ขอทราบความเป็นมาและข้อวินิจฉัยทางกฎหมายของประธานสภาผู้แทนราษฎรรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี 2564 ถึง 2565 มายังสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้วยและสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้จัดทำคำชี้แจงตอบกลับไป คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับโดยเฉพาะฉบับที่ 28-29/2555 ที่กล่าวถึงมาตรา 112 โดยตรงก็มีความสำคัญมากเช่นกัน เพราะกรณีตามมาตรา 49 นี้ในที่สุดมีความเป็นไปได้ที่จะถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยชี้ขาด 7. ว่าที่ประธานจะเป็นสะพานบั่นเซาะสถาบัน ล่าสุดการประชุมหารือระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยก็วงแตกไปอีกรอบหนึ่ง ชัดเจนตามที่ได้วิเคราะห์มาตั้งแต่แรกว่า พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยมีความขัดแย้งกันมาโดยตลอดต่างฝ่ายต่างต้องการให้เก้าอี้ประธานสภาเป็นของพรรคตนเอง พรรคก้าวไกลต้องการใช้เก้าอี้ประธานสภาเพื่อผลักดันร่างกฎหมายของพรรคโดยเฉพาะร่างแก้ไขมาตรา 112 ลดการคุ้มครองสถาบัน ร่างนิรโทษกรรมคดีการเมืองรวมความผิดมาตรา 112 นั่นเสมือนเป็นสะพานบั่นเซาะสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ฟันธงอีกครั้งว่าสสพรรคเพื่อไทยจะได้รับการเลือกจากสภาผู้แทนราษฎรด้วยเสียงข้างมากเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาด้วยตำแหน่ง 8. ว่าที่นายกที่จะเอาประชาชนไปชนกับสถาบัน ในการพิจารณาลงมติให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นบุคคลที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สวทุกคนจะต้องปฏิบัติตามคำปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่สมาชิกวุฒิสภา คงจำได้ เคยยืนขึ้นในที่ประชุมและกล่าวปฏิญาณต่อหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งประทับอยู่เหนือบัลลังก์ประธานสภา ข้าพเจ้า ชื่อผู้ปฏิญาณขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ เมื่อนายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแสดงจุดยืนท่าทีและประกาศแนวทางดำเนินการจะแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ลดการคุ้มครองสถาบัน พร้อมประกาศว่าจะสนับสนุนผู้เสนอยกเลิกมาตรา 112 ด้วย นอกจากนี้ยังจะผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมผู้กระทำความผิดมาตรา 112 นายพิธาและสสพรรคก้าวไกลยังมีพฤติกรรมเกื้อหนุนช่วยเหลือผู้ที่ถูกดำเนินคดี 112 แนวร่วมม็อบ3นิ้วที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันโดยที่แกนนำม็อบ3นิ้ว3รายที่เคยปราศัยเรียกร้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเนื้อหาบางส่วนคือยกเลิกมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญและเสนอยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 นิรโทษกรรมคดี 112 นั่นเอง ได้ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดว่าล้มล้างการปกครองมาแล้ว ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 19/2564 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าการกระทำของบุคคลทั้ง3เป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในการเลือกนายกคงจะไม่มีสวคนใดบังอาจเนรคุณสถาบันพระมหากษัตริย์ สันติสุข มะโรงศรี Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอ่โถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน 446 ตารางวา พื้นที่ 1,400 ตารางเมตร
ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่
นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียรโทรศัพท์ 096 214 1545